สวัสดีครับ อยู่กับผม Amerald นะครับ หลังจากที่ผมไม่ทำคลิป Five Nights at Freddy's มานาน ผมก็เกิดคิดถึงครับ มา ดูกันต่อเลย บทที่ 7 ขอบคุณที่พาเด็กพวกนี้มาที่ออฟฟิศนะ เจ้าที่ดุล คาร์ตันไม่โดนลักพาตัวหรอก เขาน่าจะล้อเล่นกับพวกเธออยู่ ใครนะ เธอก็รู้นี่ ทำไมไม่มาที่พวกเราล่ะ เดี๋ยวฉันจะเสิร์ฟน้ำช็อกโกแลตให้ แล้วก็เมื่อคาร์ตันกลับมาเมื่อไหร่ บอกเขาไปเลยว่า ฉันอยู่นี่ ที่บ้านของเบิร์ก หลังจากที่พวกเธอโตขึ้นแล้วเนี่ยนี่ฉันว่าเคนะ เธอจำได้ไหมเบ็ตตี้ แม่ของคาร์ตันน่ะ เธอหลับแล้วก็เธอไม่เคยตื่นเลย พวกเราโดนหลอกเหรอ น่าจะนะ เอาละฟังนะ นายไม่ใช่ฉันหรอก แต่คาร์ตันเขาชอบทำตัวอย่างนี้ เขาเคยโน้มน้าวเพื่อนของเขาแล้วก็คุณครูแล้วก็น้องชายฝาแฝดด้วย นี่มันต่างกันนะคะ เจสันเห็นเขาหายตัวไปโดยกระต่ายสีเหลือง มันไม่ใช่การแกล้งแน่ๆ ฟังนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอกำลังล้อเล่นอยู่ แต่ฉันไม่อยากได้ยินพวกเธอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องร้านเฟตตี้ เธอก็รู้นี่ มันไม่มีพ่อครัวอยู่ในนั้นเลย แล้วก็ตอนที่ฉันเป็นนักสืบ ฉันก็ทำงานที่นั่นด้วย แล้วจนถึงวันนี้ มันแย่กว่าที่ฉันเห็นอีก ฉันกำลังสงสัยเธออยู่นะชาลี คุณเบิร์คครับ คุณเค คุณรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนทำ ฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะจับใครสักคนนะ ใช่ พวกเราเคยจับใครมาก่อน แต่ไม่แน่ใจหรอกว่าเขาหลบหนีออกมาได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่พบศพเลย แต่มันไม่ใช่เขา มันไม่มีอะไรสงสัยเลย แต่เด็กที่หายตัวไปไม่เคยถูกพบ แล้วก็ไม่เคยพบศพ แต่มันเป็นการลักพาตัว พวกเขาหายไป แล้วทำไมผู้ชายคนนี้ยังสามารถดูได้อีกอะทำไมเขายังอยู่ได้อีก แล้วถ้าเกิดเขาทำมันอีกรอบอะความยุติธรรมลงโทษการทำผิด แต่ว่ามันก็ปกป้องคนบริสุทธิ์นะ ถ้าหมายถึงบางครั้งความผิดก็ต้องหลบหนีไป แต่ว่ามันต้องมีราคาที่ต้องจ่าย เอาละ มันก็จ่ายแล้ว ทำไมพวกเธอไม่อยู่นี่สักวันนะ เดี๋ยวคาร์ตันน่าจะกลับมาตอนเช้าก็ได้นะ มันเป็นราคาของฉัน มันเจ็บหรือเปล่าบทที่ 8 เอาละ บทที่ 7 จบไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ